สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พี่ป่าน้าอาทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเขาสวนมื้อนี้เฮ็ดหยังที่พี่น้อง อันเมื่อวันก่อนพี่น้องทาบมักทุเรียนเนาะ ทาบมักทุเรียนมันติดไป อาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องที่เขาตัดออกไปเนาะแต่นี้คุณแม่ลูกสี่ก็เลยว่าจะมา พรวนดินนะพี่น้องพรวนดินให้ดินให้มันรุ่นรุ่นรุ่น ให้มันยุ่ยซุยไปในจักหน่อยให้พี่น้อง อันเพื่อสิได้เอาปุ๋ยมาใส่พี่น้องเพราะว่าดินนี่มันเป็นดินหินพี่น้องเดี๋ยวคุณแม่ลูกสี่พาพี่น้องเบิ่งเด้อที่ทาบไปเมื่อวันก่อนพี่น้อง อ่ะไปไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มันอยู่ในต้นกล้วยเนาะพี่น้อง มันอยู่ในต้นกล้วยมันจะบ่ค่อยอันนั้นเท่าใดเลยพี่น้องบ่ค่อย บ่ค่อยเติบโตเท่าใดเพราะหากกล้วยมันไปพันเราต้องต้องไปตัดต้นกล้วยออกพี่น้อง ตัดบริแวกต้นกล้วยออก เดี๋ยวคุณแม่ลูกสี่สิตัดตัดแนวใดติพี่น้องใช้ถุงมือก่อนยุ่งหลายนะคะ มันติดแล้วพี่น้องติดแล้วกว่าสิติดมันก็ยากแน่จักหน่อยอยู่ ตั้งหลายเดือนบัดนี้เมื่อมันติดแล้วเราก็ต้องดูแลมันบ่แม่นเราสิปล่อยไว้พี่น้องคุณแม่ลูกสี่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะที่มันติดเนี่ยนะ ก็เลยสิอัน มักทุเรียนอันทาบเอาซื้อต้นมันมาทาบต่อกัน ที่ในคลิปนั่นล่ะพี่น้องแต่ทีนี้คุณแม่ลูกสี่ก็สิ หม้องนี้มันเป็นหินสิพรวนดินให้รากมันได้กินอันนี้แน่จักหน่อยอะนะ รากมันเดินพี่น้อง เอามาทาบตัวนี้ ตัดออกไป อันนี้มันก็แตกใบ เขียวอยู่ แต่ว่าต้นมันบ่ทันใหญ่ก็มีความเสี่ยง ในเมื่อมันมีความเสี่ยง อันมองนี่ปลูก กล้วยเนาะพี่น้องกล้วยนะ มันจะทำลายรากของทุเรียน ทำลายแนวใดตีวังหันนะขุดไปพี่น้อง ขุดไปบางทีละพี่น้องมีแต่หากกล้วยได้นี่ หากกล้วยมันไปแย่ง เนื้อที่ของทุเรียนมันหายใจบ่ได้ ทุเรียนเฮาก็สิเฉาตาย เฮาก็ต้องขุดมัน ขุดเอาหากพวกนี้ หากไม้พวกนี้ ที่มันมาอยู่ในหากหมากทุเรียนเฮาพี่น้อง ขุดออกมาขึ้นออกมา นี่หากพวกนี้มันสิไปแย่งปุ๋ยมันสิไปรัด ในต้นหมากทุเรียนเฮานะเงาหมากทุเรียนเฮานะ มันก็สิเดินบ่ได้หากกล้วยมันหลาย นี่หากกล้วยที่ว่าขุดออกมาบางหันนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น เฮาก็ต้องก้นต้องขุดออกมา แล้วก็สิเอาปุ๋ย จุลินทรีย์นะพี่น้องมาหดอีกเทื่อนึง แต่มื้อนี้เอาแค่ขุดไปก่อนพี่น้อง นี่หมากทุเรียนเวลาเฮาสิเฮาทาบติดแล้วมันก็เฮาก็ต้องดูแลมันบ่แม่นว่าสิให้มันแปลว่าตามมีตามเกิดตามเวลามันเฮาก็ต้องซอยเหลือมันเรื่องกัน พรวนดินใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ อืมเบิ่งแล้วว่าดินมันแน่นๆเพราะดินหิน เฮาก็ต้องเอา ขุดออกก่อน แล้วจังเฮาจัง อ๋อ ใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยขี้งัว ห่างๆแล้วก็รดน้ำพี่น้องเพื่อให้รากมันเดินพี่น้อง คลิปนี้กะ นี่ล่ะพี่น้องพอประมาณพี่นี่ พอประมาณเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆมื้อละอย่างมื้อละอย่างไป อย่างมื้อนี้ก็สิเอาเรื่อง พรวนดินใส่ปุ๋ย อัน ในวงอ้อมของหมากทุเรียนแต่ว่าคลิปนี้บ่ทันได้ใส่ก่อนพี่น้องขุดก่อน เดี๋ยวเอาขี้งัวมาใส่มื้อหลังพี่น้อง คลิปนี้จะฝาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกสี่ในเด้อจ้ะขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็ได้